สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพบพอกันคือเก่าเด้อครับอีสานสายเลาะ
สวัสดีจ้า
ชาแนล ครับบ่าวบานรายงานโตครับผม
สาวน้อยค่ะ
ไปลุ่นไปเบิ่งกันครับมื้อนี้สิหมานกันบ่ครับ จุ่มแหลกแหกหมานครับ
งามเด้อพี่น้องจุ่ม
งามๆเลยครับ
โอ้โห งาม
โอ้งามแหงเนาะสาวหน่อยเนาะ
อืม
ลุ้นกันต่อครับแดงครับผม ออกจนเกือบเถาเนาะครับเมื่อวานยางชนก็บ่เห็นเพิ่นออก
มีสองดอกมันเถาล่ะ
กับดอกหนึ่งเถาไปแล้วครับ
ก็สิได้แค่นี้เท่านั้น
ในสำนีก็เอาครับผมลุ้นกันต่อครับไข่เขียวครับเหลือเครื่องดอกครับ
เป็นจุ่ม
น่าจะเป็นกิ่งกือหรือพวกหอยทากแหละครับ
ดีนะ เขาแบ่งปันเรา
แบ่งปันคืนสู่ธรรมชาติแน่เนาะ สาวหน่อย ลุ้นกันต่อครับมาอีกแล้วครับ เมื่อวานเก็บไปสองดอกเด้อครับพี่น้อง
โอ้โหพี่น้อง ออกออกกันจังสี่เลยเลยค่ะ
<laughs> เมื่อนี้ออกเลี่ยงกันสามดอกเลยครับ
ออกจังสี่เลยไข่เขียว
เห็ดไข่เขียวครับ
โอ้โห
เพิ่นเลี้ยงกันให้ก็จับวางเลยครับพี่น้อง
เจ๋งจ้าๆเลย ไหน
ถือว่ามีให้เก็บอยู่ครับมื้อนี้ นี่อันหนึง ครับมีสามดอกสวยๆเลยครับ ออกเร็วเนาะเมื่อวานเพิ่งเก็บไปเองสองดอก งามๆครับ พอครับสาวหน่อยพอแล้วครับ
ไม่ใช่เป็นรอยคนเคลียร์เลยพี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งที่ละ
ไข่เขียวครับพี่น้อง
เบิ่ง
เก็บดอกนั้นก็เลยสาวหน่อย
โอ้มันคือเป็นจังซี่ห้อยเขาเคลียร์บ่
อ้าว ไม่เขีย
มันคือเป็นจังซี่ซะ
บางทีเห็ดมันไอ เขาเคยเคลียร์ไว้แล้วมันกลายเป็นหล่มไว้นะ
ว้ายมื้อนี้
โอ้มือนี้ได้เห็ดไข่เขียวเถอะบ่
มันสิมาสามอีกแล้วบ่
เมื่อกี้ก็พอสามแม่นบ่
สามสามเป็นหกเด้อบาวาดสามสามหกเด้อบาวาดเลย
<laughs>
ว้าย
งามๆครับ
สามสาม
เห็ดน้ำหมากงามๆเด้อพี่น้อง อู้ยปิวอีกแล้วครับมื้อนี้ดอกแรกก็ปิวแล้วครับ
ปิวตามอารมณ์พี่น้อง ลมพาไป
<laughs> ลุ้นกันต่อครับ สวยๆคือเก่าครับเห็ดไข่ขาวครับ
เจ้า โอ้ยุง
ยุงกันหลายเด้อครับนี่
โอ้ยุงอีปอยแม่
ออกอยู่ใต้ต้นลำดวนครับ เห็ดผึ่งงามๆเด้อพี่น้อง
บางคนเขาก็สิเฮ็ดไม้ไว้เด้อพี่น้อง
แข็งๆสวยๆครับเห็ดผึ่งอีกแล้วเห็ดผึ่งอีกแล้วงามๆคือเก่าแล้วครับ หลังจากห่างหายไปโดนเพิ่งกำลังขึ้นอีกแล้วครับผม จูมสวยๆจูมสวยๆพี่น้อง
สายดุดสายมุดเรื่องสิโพ
สายดุดสายมุด ไม่ดุดไม่มุดมันก็ไม่เห็นเห็ด
ช่วงเห็ดห่าง เกือบพุ่งอีกละ
แทงจนมีดเกือบหักเด้อครับนี่ แทงเอาตอใหม่เห็ดผึ่งงามๆครับ นี่เป็นเห็ดผึ่งหวานเด้อครับ
อืมใช่ใช่
ขาเพิ่นบ่ใหญ่ดอก แต่เวลาไปแกงแล้วมันแซ่บแซ่บ
ประเด็นคือมีดบ่คม
เมียนดอกบออกแห้งไข่ขาวครับ ดอกหลอดๆแต่ก็งามครับ
แข็ง
ต่อเนื่องครับออกไกลๆกันครับ
ไม่เห็น
ผึ่งหวานครับ เดี๋ยวครับ วันนี้ครับพอคนอยู่เด้อครับนี่
มาหากินคือกันแหละ
มันนี้พอสี่คนแล้วครับ ผึ่งงามๆครับ สวยอยู่ แกงหวานๆครับ
งามมาก
ไข่เขียวมือ
บ่จึงสิเห็น
จุ่มไข่เขียวงามครับ
นี่นอนถาเลยนะ
นอนผาเลยยังไง
เด้อเด้อเด้อ
งามคือเก่าครับ งามครับเห็ดผึ่งหวานครับ
เป็นหวานก็ออกล่ะ แต่อารมณ์พ่อเป็นหวาน
ครับอันนี้ก็สามดอกเด้อครับเพิ่นน่าสิเถาดอกหนึ่งครับ
ได้บ่บ่อะ
หลุนกันครับสิมานวะ
ให้เบิ่ง
เขี่ยดอกเสียออกก่อนเลยครับ โอ้ได้อยู่ตัวนี้ได้
อืมได้อยู่ เนี่ย
ตัวนี้ก็น่าจะได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้แค่ดอกเดียวเนาะ ดอกนี้ครับ ปล่อยเขาเพาะเชื้อต่อไปครับสาวหน่อยพอแล้วครับ เห็ดอะไรครับสาวหน่อย ไหนเยอะ โอ้ยเห็ด
น้องไม่ไหนเยอะหรือเปล่าบ่แน่ใจ อันนั้นมาโป้กัน
เห็ดไข่เขียวใหญ่ด้วยนี่
อืม
โอ้ พี่น้อง
ขาใหญ่แห้ง
สาวหน่อยพอไข่เขียวใหญ่ครับ
จุดเด้อ
ลองโดนใบไม้แตกนะครับ
ขา
ปาดงามๆเลยครับ ครับ
ช่วงสี จุดเด้อ
สีแข็งๆอยู่หรอวะแม่เนาะปวกกับกินเพราะปวก
โอ้ปวกกิน ปวกกินบ่ได้ล่ะ
อืมเสียดายครับ
ปวกล้วนๆ
มาครับสามดอกเลยเด้อครับจุดนี้
ค่อยๆกันเด้อพี่น้อง ยังลีล่าเด้อ
สามหรือสี่
แต่ว่าลูกพี่อยู่ข้างล่าง
เจ้าทินอยู่ข้างล่างดอกครับ
<laughs> ขออนุญาตนะจ๊ะ
คนเก็บยานเด้อครับนี่
ขออนุญาตนะจ๊ะคนหล่อ
เขี่ยทิ้งเลย
โอ้โห
สี่ดอก
เป็นโกเลย
อุดมสมบูรณ์ครับ ถึงอู้ขายาวมากเลย ถึงปลาเพิ่นสีแห้งๆเนี่ยแต่เฮ็ดเพิ่นมือมีมือนี่แหละครับออกดีครับ
อืมอ่ะ
เมื่อวานกับบ่เท่าใดลุ้นกันต่อครับ ครับพ่อแม่พี่น้องเห็ดผึ่งครับ
อุ้ยดอกแข็งๆงามๆมาเด้อพี่น้องน้องพี่อีก
มื้อนี้เพิ่นออกมีหมูครับมื้อนี้ ครับอยู่พุ่นก็สามดอกสี่ดอกเด้อเก็บต่อเนื่องครับ ตัวหนึ่งสีน้ำตาลเนาะตัวนี้ตัวนี้เห็ดผึ่งออกแดงๆครับนี่
สิได้แกงกินแหละพี่น้อง
แต่ก็ ขอแค่เป็นเห็ดผึ้งครับแสบทุกอย่างเลยครับ
งาม
สวยๆครับ ต่อเนื่องอีกแล้วครับ
โอ้ยงามๆ
เห็ดผึ่งงามๆครับ หายก็ตั้งไหวเลยเนาะ
ให้แต่งามๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ตั้งดูๆเลยครับ เมื่อวานหาผัดบะมี่ครับ
วานมาแต่บ่เห็น
แต่มื้อนี้เพิ่นออกอีกแล้ว ก็ถือว่ามัน ถือว่าโชคดีครับ
อันนี้แม่นบ่นี่
ตัวนั้นไม่ใช่ตัวนั้นไม่ใช่ครับ แค่สี่ครับ โอ้หลุนกันต่อครับอีกแล้วครับ
จุด
งามๆเลยครับ สวยๆ ขาวโจะโละหมานอีกแล้วครับ
คนยางหาเห็ดนั่นก็ต้องสา
ปวกเพิ่นน่าสิเขาไปดุดเลนแล้วนี่ครับกลางเพิ่นนี่
อืมงานสิแม่นอยู่พี่น้องปวกจริงๆแล้ว
อืมเห็นนะมีปวกแต่ก็ได้มั้ย สวยๆครับปวกตาดครับ เห็ดปวกตาดก็อยู่ใต้ปวกครับ อู้หมดกระหลาย อุ้ยขาเพิ่นเนาะ
จุดุ
งามๆเลยพี่น้อง สองดอกสวยๆครับผม จุ่มหนึ่งครับผมออกไกลๆกันครับ แทงลึกๆนะคะ
จะซับให้เบาบาเด้อเบาบาหยิบเอาเด้อ
ค่ะ อืม โอ้ย
เมาบ่
บัวครับ เป็นแตกดีครับ
จะซับให้พลาดบ่
สวยๆเห็ดหลุมครับเห็ดหลุม
สิ่งมหัศจรรย์
งามคือเก่าแล้วครับ ไข่เขียวงามๆครับจูมงามๆครับสองจูมเด้อโอ้ยสามจูมเลยเหม็น นี่ตัวนี้ด้วยจูมหนึ่ง ครับจูมหนึ่งครับ สองสามจูมครับจุดนี่ งามๆคือเก่าเลยครับ อ่าเก็บต่อครับเก็บต่อ สวยๆครับ จูมเม็ดไข่ขาวงามๆครับ สวยๆเลยครับไข่ขาวงามๆครับสองดอกครับ
ส่วนกันพี่น้อง
เมื่อวานเก็บไปจูมหนึ่งครับ เมื่อนี้เป็นเลยออกเป็นดอก
สมบูรณ์แน่บ่สมบูรณ์แน่แต่ก็แข็งอยู่เด้อ
ก็ถือว่าปนแสบๆแล้วครับโบหูเด้อครับว่าเฮ็ดอีหยังนี่ครับ แต่ดอกใหญ่แห้งครับผม
น้ำ
เมืองครับขนาดมือครับ เพิ่นเป็นเห็ดหยังกับโบหูหรอกครับว่าเห็ดลิ้นจือกับบ่แม่นหรอกครับ แต่ก็สวยๆครับไข่ขาวงามครับ
ค่ะ
เฮ็ดจะได้กินเนาะสิแซ่บครับ ไข่ขาวครับ
นี่ค่ะ
ก็ยังมีเก็บเรื่อยๆเด้อครับเห็ด
ได้เก็บกว่าเมื่อวานอยู่พี่น้อง
เมื่อวานผัดบ่ค่อยปานใดครับ
อันนี้ออกดีอยู่
สายตาเลยครับ ปาดเมื่อนี้ เพิ่นเห็นจูมครับปุ่น
มามามา
มือกล่องติดรถน้ำครับผม
มาพี่น้องเห็นบ่
เห็นครับเห็นขาวโจโละเลยเลยครับนั่น ปาดงามคือกันละครับใหญ่สำ หัวนี่ปวดตรินเพิ่นเด้อครับ สวยๆครับเห็ดไข่เขียวครับ ออกอยู่ใต้ต้นลำดวนเด้อครับปลานี่ครับต้นลำดวนหลายแห้งครับ
อืม
สวยๆครับ ครับอยู่ทางใดเนาะ
พี่ทั้งพี่ นั่งทาแล้วล่ะ
สาวหน่อยพอแล้วครับสาวหน่อยพอแล้ว
เออแต่โดนแล้ว
ไอ้เนาะ มานางเฮ็ดหยังอยู่นี่สาวน้อย
นั่งเฝ้าเห็ด
ให้เยอะ
นี่
เฮ้
เอินแต่โดนล่ะ
ออกแบบนี้เลยนะ
ออกจังสี่เลยข้างทางนั่งถาเลยแหละ
แปลนโพด
พอบาดอยู่คนละมุม
โอ้
นั่งถาเลยสิ
สวยๆคือเก่าแล้วไป
มันเสามาบ่พอเด้เนาะ
บัวหน้า
อันนี้รอบสองรอบสาม
หน้าสิกำลังดันขึ้นแล้วคือ
อืมงาม
งามๆครับ จูงงามๆครับ
ข้างทางนี่แหละจ้ะ
ข้างทาง พอจะข้างทางนี่นะครับ
เอ๊ะ
แข็งดีเนาะขนาดดินแข็งๆเพิ่นก็ออกได้เนาะ
อืม มันเสาก็มาเด้อพี่น้องแต่ว่าบ่เห็น
บ่เห็น สวยๆคือเก่าครับ มาอีกแล้วครับเห็ดไข่สองดอกเด้อครับ ตั้งขาวตั้งงานตะการตาอาเก็บดอกนั่นก่อนเลยสาวหน่อย
จุดุจุดุ
เก็บเด้อ อืม เดี๋ยว
ขอนอกเรื่องเนี่ยครับ
เอฟ เดี๋ยว เอฟ ซี เพิ่นสิรำคาญอีกแล้วว่าคุยกันหลายโพด
เอาก็คุยเนี่ยแต่ละมือบ่ค่อยคุยเลย
อืมเฮา ฝอกเก็บฝอกใส่ตะกร้าสวยๆอ่า
โอ้ขา
ครับ อ่ะอีกดอกหนึงครับ ออกไกลๆกันเอิ่นสาวหน่อยมากเพิ่นว่าแต่หายอีหยังน้อนะ อู้งามแฮง แข็งดีเลยดอกนี้เนาะ
งาม ทั้งสอง
สวยๆครับสายตาเฮา ป๊าดเริ่มละเด้อเริ่มละเด้อ เลยเครื่องตาละครับ ดอกงามๆครับ สาวหน่อยเพิ่นก็เห็นคือกันเด้อครับทางฝุ่นกำลังสิย่างไปครับ ต่อเนื่องครับดอกนี้สาวหน่อยเพิ่นพอเด้อครับ ตัดขามันก่อนจ้ะ อืมแล้วค่อยขึ้นมาทำความสะอาดดู ตัดบ่ถือขาแล้ววะ อืม งามๆครับ จูมครับจูม คือขาเพิ่นยาวเนาะ อยากสิพากเลยอะพี่น้องเอ้ย
ว่าจี
ออกออกบ่ได้เป็นนี่แหละครับว่าแต่มันบ่แม่นเห็ดเนาะสังวาน
ว่าสิเข้าห้องน้ำแน่
โอ้ยสังวานว่าสวสวยๆสวยๆงามๆครับ สาวหน่อย เก็บครับผม ปา
โอ
ด้เก็บเหรียญอีพอมื้อนี้
บ่ได้เล่นดอกจ้ะ
โคตรหมานล่ะครับมื้อนี้
มานมานมาน
อุ
เฮ็ดอ้อกใหม่
ย เห็ดงามครับ สรุปยอดมื้อนี้ครับ มันหมานคือเก่าล่ะครับ เห็ดรวมมิตรเห็ดงามๆทั้งนั้นแหละครับเห็ดไข่เห็ดผึ่งครับผมขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้อีสานสายเลาะ ชาแนล นะครับ ขอบพระคุณครับผม